พี่ภาวันนี้พี่ภาทำนะคะ chili con carne นะคะ เอาเนื้อ อ่าเป็นเนื้อของ วัวนะคะ แล้วก็ ปลาราดพริกนะคะ แต่พี่ภาไม่ได้ราด ลงไปนะคะ เพราะว่า disturbing me เด็กสองคนทะเลาะกันนะคะ ก็คือน้องนิกกี้กับคุณพ่อนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือปลานะคะปลา พี่ภาชุบแป้งทอดก่อนนะคะ แล้วก็ทำน้ำพริกแยกเอาไว้ ในน้ำพริกของพี่ภานี่จะมีมะม่วงนะคะมะม่วงสุกนะคะ ลงไปด้วยนะคะ แล้ว ปลานะคะ ส่วน ส่วนอีกจานหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของน้องนิกกี้นะคะ น้องนิกกี้ก็จะเป็น stir fry asparagus แล้วก็บรอกโคลีนะคะ แล้วก็มีเบคอนอยู่ข้างบนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ คือนางก็จะทานอย่างนี้นะคะ คลิปนี้ ไม่เผ็ดค่ะ พี่ภารีบทำแล้วก็ หวังว่าพวกเขาจะ enjoy กันนะคะ ไม่ enjoy ก็ต้อง enjoy เพราะพี่ภาวางไว้บนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเรียก พวกนางลงมาทานกันนะคะ Nice or not I don't know got to eat ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันนะคะ ก็ น้องนิกกี้ก็ What you think?
Good.
Good, okay. It's ที่ว่า good นี่นางไม่กินปลานะคะ นางไม่กินเคอรี่นะคะ นางไม่กินเออ curry con carne chili con carne น่ะนางก็ไม่กินนะคะ แต่ จานนี้ you you want some omelette?
Don't mind. You guys?
No? No? โอเค I do for you before I go. โอเค พี่ภาขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะกำลังจะไปเจียวไข่ให้เขาอีกหนึ่ง ฟองสองฟองให้น้องนิกกี้นะคะ เผื่อเขาทานอันนี้ อย่างเดียวเดี๋ยวจะเบื่อไปนะคะ อยากกินยากเองนะคะโอเคนะคะ คลิปนี้พี่ภาขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ รักทุกคนนะคะ อย่าลืมกดกด subscribe ให้พี่ภาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ